เริ่มต้นโดยการเข้าสู่ระบบไปเป็นแอดมินนะครับ ป้อน User กับ Password ของแอดมินลงไป <coughs> คราวนี้ตั้งค่าระบบเริ่มต้นนะครับ ใส่รหัสแอดมินลงไปอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ คราวนี้มาเริ่มตั้งค่านะครับ โดยการป้อนเพศเข้าไปนะครับ ให้1ครั้งแรกให้ป้อนเพศชายนะครับ เราเพิ่มลงไป นะครับปึ๊บ ก็จะมีเพศชายเรียงลำดับลงมาเห็นไหม นะครับ ในฐานข้อมูล นะครับ มันก็จะมีข้อมูล นะครับ เพศชายเป็นเลข1เห็นไหม โอเคนะครับ คราวนี้ ต่อไปก็ป้อนเพศหญิงลงไป เห็นไหม เพศชายเพศหญิงก็จะมี คราวนี้ drop down list ที่เป็นเพศเนี่ยก็จะมีชายกับหญิงนะครับ ส่วนสถานะชีพนะครับ สถานภาพ สถานภาพนี่ก็คือจะเป็นโสด สมรสหรือหย่าร้างนะครับ พี่ขอ ป้อนโสดนะครับ โสดนะครับเพิ่มไปนะครับ ก็จะมีโสดขึ้นมานะครับ สมรส โอเคนะครับ หย่าร้าง โอเคนะครับ เพิ่มลงไปเนาะปึ๊บ นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด3สถานภาพ ต่อไปสัญชาตินะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มไทยกับ ไทยไปแล้วกันไทยอย่างเดียว น้องจะเพิ่มอะไรเพิ่มก็เพิ่มเอานะครับ นะ มีสัญชาติไทยเห็นไหมครับ คราวนี้ตำบล ตำบลเนี่ยพี่ไม่รู้ ขอ search แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ